ดีครับทุกคน ตอนนี้ผมคิดว่าผมจะเลิกทำคลิปแล้วนะครับ เพราะว่าผู้ติดตามผมไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่เลย แล้วทางบ้านผมว่าพ่อชอบด่าผมว่าเล่นโทรศัพท์บ่อย เพราะว่าผมไม่ค่อยช่วยดูน้อง น้องนะครับ ขออภัยที่มีเสียงรบกวนนะครับ เอายังไงผมก็จะไม่ทำ ไม่ถ่ายคลิปนะครับ จนกว่าจะถึงวันที่ จนกว่าจะถึงวันที่ น่าจะถึงวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ สักพักเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ งั้นผมจะกลับมาทำ วันที่เจ็ดพฤษภาคมแล้วกันนะครับ ผมจะทำคลิปอีกทีวันที่เจ็ดพฤษภานะครับ ปิดช่องผมก็จะหยุดตอนวันนี้นะครับ แล้วก็เปิดตัวอีกทีนี่นะครับ เปิดตัววันที่เจ็ดพฤษภา ปิดวันที่หนึ่งพฤษภา คมนะครับ จะทำคลิปอีกทีวันที่เจ็ดแปดครับ ซึ่งผมก็ไม่ว่างด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ